เช็คทดสอบเช็ค ก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาชม สถานีรถไฟบางซื่อเขาข่าวว่าเขามีหมอลำคณะ หมอลำใจเกินร้อยมา ดูขบวนรถไฟก่อนนะครับ ก่อนจะข้ามถนนก็ดูรถไฟ ครับพูดไทยผสมอีสานครับ มาเมืองหมอลำพี่น้องมาเมืองหมอลำครับช่วง ประมาณ4 โมงกว่าๆนะครับตอนนี้ 3-4 โมง จากอ๊อดไทบ้าน เที่ยวแบบบ้านๆครับ อีสานในเมืองครับอีสานในเมืองกทมครับ รถไฟไอ้ขบวนนี้ยาวนะครับถ้าเป็นสายอีสานก็อีสานพัฒนาถ้าเป็นสายเหนือเขาเรียกอะไรนะ ก็ผมจำบ่ได้นะครับ ก็มุมกล้องก็ประมาณนี้นะครับโยกเยก โยกเยกหน่อยเด้อครับก็เดินไปนะครับเป็น มีหมอลำบอยศิริชัยเข้ามา ทำการแสดงเป็นชมเปิดให้ชมฟรีนะครับ ก็มีการ ก็มีรถห้องน้ำห้องสุขามาบริการอยู่นะครับ ตัวไหนสีเขียวนะครับ ก็ข้ามถนนไปครับ ก็มีการ ทางเข้า ด้านนี้นะครับ เข้าไปดูก็มีการ สแกน วัดอุณหภูมิครับ บรรยากาศกับประปานนี่แหละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย วัดอุณหภูมิเข้าไปครับมุมกล้องผมอาจจะ สั่นหน่อยนะครับ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับก็เริ่มผู้คนกำลัง จับจองมองหาที่นั่งตอนนี้ไป แดดจ้าเลยนะครับ ก็มาดูเบื้องหลัง
ขออนุญาตถ่ายเบื้องหลังหน่อยนะครับ
ถ่ายเบื้องหลังพวกมิกพวก อะไรพวกเกี่ยวกับกล้องเขาครับ อาจจะไม่ให้ยินเสียงเพลงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เขา ก็มีการ ขายอาหารตาม ต่างๆนะครับ พุธ วันนี้ก็มีเป็นพอ สถานีกลางบางซื่อไม่รู้ใครจ้างมานะครับเห็นเป็นคุณหญิงเป็นผู้หญิง เจ๊อะไรสักอย่าง คุณแม่เขาเรียกคุณ คนไปต่อคิวเข้าถ่ายรูปกับบอยศิริชัยนะครับตอนนั้น ตากล้องก็จัดมุมกล้อง เวทีก็บอกเขาบอกว่าพอยังเล็กอยู่นะไม่ได้เป็นเวทีใหญ่เท่าไหร่ ช่วงที่ไปนี้ แดดร้อนอยู่นะครับ คนยังเริ่มมากำลังมา ครับช่วงนี้ครับ คนก็เริ่มมาจับจองมองหาที่นั่งถ่ายรูป กับ ศิลปิน ผมก็เดินชมบรรยากาศนะครับจากวัดไทยบ้านนะครับ ประมาณนี้ครับแดดดูท้องฟ้าเริ่มด้านนู้นเริ่มครึ้มมาแล้วนะครับสังเกตดูไกลๆวันที่ผมไปนี่ร้อนมากนะช่วงกลางวันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ แตกต่างกันนะครับ กล้องก็ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ตัดใช้เสือก็ได้โอกาสขาย เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วครับ มืดเพราะ ฝนนะครับ สะดุดเลยนะครับบางช่วงเป็นการที่ตัดต่อคลิปผม ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ติด ก่อนการแสดงยังไม่มีทีนี้ก็เป็นกล้อง ถ่ายทอดสดนะครับจาก ถ้าจำไม่ผิดเป็นของหนึ่งหรือเปล่า ฝนตกก็ไปปล่อยนะครับก็เล่นไปนะครับ ได้เอาตู้แขวนลงไปครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าลมมันแรง ช่วงนี้ผมก็ถ่ายทำ คลิปนี้ไม่ยาวนะครับเพราะผมมีหลายตอนนะ อันนี้ถือว่าเป็นตอนแรกๆนะครับตอนหนึ่ง ก็มีประดับไฟตรง ข้างๆบุตร ไฟอาจจะกระเพื่อมเนี่ยนะครับเป็นที่มือถือผมนะ ก็สนุกดีนะครับแต่ผมอยู่ไกลนะครับผมก็ แถวผมอยู่ไม่มีรถเข้าผมต้องรีบกลับ ดูแค่ชั่วโมงกว่าๆผมก็กลับนะครับ ใครมีรถส่วนตัวกลับดึกได้นะครับ หรือ อยู่ใกล้ๆ ถ้าคนไม่ชอบหมอลำเขาไม่รู้นะครับ ว่ามันอยู่ใกล้ๆผมมาผมบอกว่าเขาอยู่ประมาณกิโล200-300 เมตรเขาว่าดูหมอลำเขาว่าดูให้เอา ไม่รู้ว่ามีหมอลำนะครับ บางคนเขาก็ไม่รู้ ก็เป็นบรรยากาศประมาณนี้ครับ คลิปนี้ผมก็จะจบภายใน นี้ก่อนก็มีการแสดงไปถึงประมาณ 3-4 ทุ่มหรือ 5 ทุ่มนะประมาณนะครับ สวัสดีครับ ผมเจอคลิปตอน 2นะครับ